สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิก แค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มาติดตามข่าวจากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กฎหมายเลข เก้าสิบเก้า แพทย์หญิงอัญชลีชีวาจร นายพัชระตันติภูวนาถหุ้นส่วนบริษัท ผู้จัดการฝ่ายการตลาดแบรนด์ MissAcollypeach ได้รับการพิจารณาให้เข้ารับรางวัล Best Biz and Product Award สองพันยี่สิบเอ็ด จากโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทย ร้อยดวงใจสร้างไทยให้ยั่งยืนครั้งที่ สิบหก โดยนายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า เป็นประธานในพิธีมอบ
ก็วันนี้ดีใจมากเลยนะครับที่รู้สึกว่าผลิตผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับรางวัลนี้รู้สึกว่าทำให้รู้สึกว่าพวกเราอะครับยินดีที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยครับมีประสิทธิภาพดีต่อเอ่อประประชาชนคนไทยครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าตัว MissA เนี่ยเราตั้งใจทำมาถึง สอง ปีนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมนะคะเราตั้งใจจริงๆที่จะได้ ผลิตอาหารเสริมที่มีคุณภาพแล้วก็มีประโยชน์ต่อคนไทยในราคาที่เอื้อมถึง
คุณกนกวรรณสุวรรณพันธ์ ซี อี โอ แบรนด์ Kano's ได้รับการพิจารณาให้เข้ารับรางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบเอ็ด จากโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทย ร้อยดวงใจสร้างไทยให้ยั่งยืนครั้งที่ สิบหก โดยนายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า เป็นประธานในพิธีมอบครั้งนี้
วันนี้มารับรางวัลนะคะ Top Brand Award สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ก็นะคะกลุ่ม ซี อี โอ Kano's นะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัล Top เอ่อ แบรนด์ Top Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทางแบรนด์นะคะก็มุ่งพัฒนานะคะผลิตภัณฑ์ของ Kano's นะคะ ให้ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยนะคะ ให้แก่ผู้บริโภคทั่วทั้งประเทศค่ะจริงผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นสกินแคร์นะคะ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Kano's จะมีทั้งหมดเจ็ด เอ่อ เจ็ด เอส เค ยู นะคะ ก็จะมีเซรั่ม มีครีมนะคะ มีกันแดด แล้วก็มีมาร์กหน้านะคะ มีโทนเนอร์ แล้วก็มีครีมแต้มสิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ ทุกตัวนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ รวมสารสกัดที่พรีเมียมนะคะ แล้วสารสกัดของเรานะคะนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ เป็นสารสกัดสาหร่ายแดงนะคะ สารสกัดตัวนี้นะคะ ก็ได้รับรางวัลนะคะ The China Personal Care and Cosmetic Award สองพันสิบหก นะคะ ตัวนี้นะคะปลอดภัย แล้วก็ทางผลิตภัณฑ์นะคะ ก็มีคุณหมอนะคะ ที่เป็นคนคิดสูตรให้เรานะคะ แล้วก็มีทาง นักวิจัยนะคะ ที่จบวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางโดยตรงนะคะ เป็นคนคิดสูตรตัวนี้มาค่ะ
กลับมาติดตามโซนข่าวได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ